จะยังไงก็ต้องเจอกัน
มันเอาใครมา
เขาเรียกบุพเพสันนิวาสสร้างสรรค์ เราเคยตักบาตรรวมขันสร้างโบสถ์รวมกันไว้เมื่อชาติก่อน
ไปดู ฟังแผ่นไหนวะเนี่ย
ยืดจัง แผ่นแผ่นแผ่นยืด
เฮ้ย
ขอเดชะพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
ผู้หญิงคนนั้นใครไม่รู้
ขอเชิญพระองค์ท่านร่วมเป็นประธานรดน้ำสังให้กับหม่อมฉันด้วย
ดำดงไปไหน จะแต่งกับใครอะแต่งกับดำดงหรือไง
ดำดงพระเจ้าค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เป็นใครกันอะ
เมีย
ฮะ
แฟนของหม่อมฉันเอง
และดำดงล่ะ
นี่แหละ
ที่ อะไรมาคนนี้อะไรใช่ที่ไหน
ใช่
คนละคนกันเลย
ใช่แล้ว
คนละคน
คนเดียวกัน
ดำดงหน้าลายแต่ผู้หญิงคนนี้เขาฟันเหยิน คนละคนกัน
เดี๋ยวพาไปดัดฟันได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็น่ารักเอง เนี่ยดำดง
เขาโอมอะไรอยู่ กระดูก
เล้งเล้ง
เล้ง
กระดูกเล้ง
โอ้นางเอกกินเล้ง
ใช่เหรอไม่ใช่หรอกคนละคน
ใช่
เนี่ยนะดำดง
เนี่ยแน่
เอาแล้วทำไมถึง กลายเป็นแบบนี้
ก็พอ พอ หายเข้าไปเขาก็ หมุนตัวแล้วก็บอกว่าเป็นชื่อดำดงตอนแรกก็ตกใจ
เหรอ เดี๋ยวไปรับรางวัลก่อน
ก็ให้ก็ก็รับก็ให้ก็รอให้เขารับก่อนสิ
อะไร เขามาให้สองคน
แฟนใครเล่า
ขอบคุณนะครับ
แฟนใครใครหวงใครรัก
ดำดงจริงเหรอ
ไม่เป็นไรนะเราใช้กระเป๋าเดียวกันเนาะ
ใช่ดำ
ใจกระเป๋าเยอะ
ไปรับนู้นไป เดี๋ยวแล้วที่จะเดินอย่าเอากระโปรงไปโดนมือเขา
ห่วงไม่กระทั่งกระโปรงก็มึงเนี่ย
ขอบคุณนะครับ
ไม่ได้แล้ว
ขอบคุณนะครับ
เอา
ขอบคุณนะ
ตลกไม่รับรางวัลมั้งไง
รับครับแต่ไม่มีใครให้
เออ แล้วดำดงแล้วทำไมสวยแบบนี้อะ
ก็ก็พอพระองค์ท่านก็เขาบอกแล้วว่าเขาเป็นเนื้อคู่กับพระองค์ท่านไง แล้วพอพระองค์ท่านยกให้กับผมฉันก็เหมือนกับแบบว่าโชคชะตาเปลี่ยนไปมาเป็นเนื้อคู่กับผมฉันก็เลยเปลี่ยนรูปร่างเป็นงี้สวยแก้มเลยจะจับแต่งงานซะเลย งานล้าน
แต่งไวไปหรือเปล่า
สินสอดสิบห้าล้าน
อุ้ย
พอเหรอ
ดีมาก
ฮะ
แบบพอมีให้เขาเหรอ
<laughs> ก็ต้องหาสิบห้าชั่วโคตรเหมือนกัน
ใครจะไปรอ งั้นขอคืนแล้วกัน
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้อ่ะ
ส่งเดช
ทำไมส่งเดชเลย
อยู่ๆจะมาขอคืนอะไร
นี่ เป็นเจ้าของยกให้ขอคืนดิ
อะไร
ขอคืน
ยกให้แล้วขอคืนอะไร
ก็ขอคืน
เป็นไร
มา
ไม่ได้พระเจ้าค่ะ
ดำดงมาเนี่ย
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้
ดำดงอย่าไปดำดงอย่าไป
เฮ้ยนี่เป็นเจ้าแล้วเนี่ย
ดำดงอยู่กับเราดำดงอย่าไป
เฮ้ยนี่เป็นเจ้านะเนี่ย
นอนเจ้าก็เจ้าดิ นี่โจ๊ก โจ๊กดีกว่าเจ้า
ทำไม
ตลกกว่า
เขาอาจจะไม่ชอบคนตลกก็ได้
หืม
อาจจะไม่ชอบคนตลกก็ได้
ชอบไหม
ชอบตลก
นั่นไง เห็นไหม
อย่างพี่ผ่านไหมจ๊ะ
ชอบ
โอ้โห กลัวไม่ผ่านนะ นิ้วโป้ตีนเขายังไม่ชี้มาทางมึงเลย
เขาบอกเขาชอบตลก
ชอบตลกแต่ตลกจังไรไม่ชอบ
เดี๋ยวรอปรับตัวแป๊บ
ช่วงนี้มรสุมชีวิตเยอะ
ขอ
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้เนี่ย
หม่อมฉันรักของหม่อมฉันไม่เจ้าค่ะ
มันรักอะไรขนาดนั้นเพิ่งจะให้ไปอย่ามาเวอร์เลย
ฮะ
อย่ามาเกินไปนะ
ไม่ไม่เกินนะ
เยอะและเยอะ
รักแล้ว
ขอคืน
เดี๋ยวไปตัดชุดเจ้าสาวเนี่ย
ขอคืน
ไม่ให้
จะให้ไม่ให้เนี่ย
ไม่ให้ไง
ไม่ให้ใช่ไหม
ไม่ให้
งั้นออกมาเลย
ไปแล้ว
หมายถึงออกอะไร
ออกจากคณะกูไปเลย
ไปแต่งงานกัน
ไล่ออกจากคณะ
แม่งไม่กลัวด้วย
ดีแล้ว
เอาสิ
อย่าไปกลัว
แค่ชีวิตคู่นะ
ใช่
หาเมื่อไหร่ก็ได้ไปอยู่กับเขาไปไป
อ้าว
เอา
หายพูดซะดี
ไปยืนข้าง ข้างๆเขา
เออแล้วเมื่อกี้พูดว่าอะไร
ชีวิตคู่ไงเราให้ให้เขาได้เรารักเธอเราถึงแม้ว่าเราจะรักเธอเราเห็นเธอมีความสุขกับเขาเราก็ไม่เป็นไรเราก็ยอมรับได้
แล้ว เอ้ยอย่าร้องไห้
ใจเย็นใจเย็น
ร้องเพลงร้องเพลงลาเขาหน่อย
เตรียมอัดวิดีโอถ่ายวิดีโอไว้
เอาไป
ไม่เป็นไร
อย่าร้องไห้สิ
เธออยู่กับเขาแล้วเรา
ไม่เอาไม่เอามันต้องร้องแก ในในแกก็ยังมีฉันอยู่สองคนหรือเปล่า
อย่าร้องเลยอายคนอื่นเขา
ไปไป ลองเพลงครั้งสุดท้ายลาเขา
อายคนอื่นเขา
บุญฉันม
วีรเสนี
แต่คงไม่ถึ
คุณวีรเสน
ง ฟ้าจึง
หนันอินตา
ไม่เวทนา
เก่งใหญ่แล้วมึงอะ
เปียกเลย
ไป